หลวงพ่อครับ ยาได้แล้วครับ
ดี เอาให้ทิดหลุนกินเลย มันจะได้หายช้ำใน
ไอ้ลุน กินยาก่อนเว้ย ลุก ค่อยๆ ค่อยๆจิบนะเว้ยมันร้อน
พวกเองทั้งสองคน จะต้องมีสติ และอย่าวู่วาม ข้าเคยเตือนพวกเองไปหลายรอบแล้ว เห็นไหม เพราะความใจร้อนและไม่ยั้งคิด ถึงทำให้พวกเองเกือบจะตาย
ชีวิตผม ขอถวายเป็นพุทธบูชาครับหลวงพ่อ
ดี ส่วนเอง เจ้ากฎ ชีวิตของเองอีกต่อไปเนี่ยมันจะไม่ง่ายเหมือนเดิมอีกแล้ว เองจงตั้งสติและฝึกฝนวิชาอย่างจริงจัง พวกเอง จงกำหนดจิตให้ตั้งมั่น และมีสมาธิอยู่ตอนหน้า เพ่งให้เห็นหลวงพ่อพญาไฟ ไว้ที่หน้าผาก และให้หลวงพ่อพญาไฟ เกิดภาพขึ้นมาให้ได้
พวกเองจะทำอะไรเพื่อนข้า ไม่ได้กินหรอก โอ้ย
ทิดรุน
อะไรของเองวะ
คราวหน้าคราวหลังเองอย่าทำแบบนี้อีกนะ สมาธิมันหลุดได้ง่าย เองมีจิตที่ไม่แน่วแน่ และยังไปกวนเจ้ากรดมันอีก
ขอโทษครับหลวงพ่อ
หลวงพ่อครับ เมื่อกี้หลวงพ่อพญาไฟ ขึ้นมาตรงหน้าผม แต่ตอนนี้ท่านหายไปแล้วครับ
เองทำได้ดีแล้วเจ้ากฎ แต่เอง ยังต้องฝึกฝนสมาธิจิตให้แข็งแกร่งมากกว่านี้ หากเกิดเหตุการณ์คับขันขึ้นมา ถ้าจิตของเองวอกแวกเสียสมาธิ คาถาโอมพญาไฟก็จะใช้ไม่ได้ผล
เข้าใจแล้วครับหลวงพ่อ
คาถาโอมพญาไฟมีอยู่3ขั้นตอน ขั้นแรก ให้เห็นภาพพระพญาไฟอยู่ที่หน้าผากของพวกเอง ขั้นที่สอง พระจะกลายเป็นแก้วใส และขั้นที่สาม จะมีแสงสว่างวาบเกิดที่องค์พระ และจะหายเข้าไปอยู่ในตัวพวกเอง นั่นก็หมายความว่า พระพญาไฟกับเอง รวมกันเป็นหนึ่งเดียว
แล้วถ้าฝึกสำเร็จ จะเป็นยังไงเหรอครับหลวงพ่อ
พวกเอง จะคิดการสิ่งใดก็จะสมความปรารถนา หากสู้รบ กับผู้ที่มีอาถาอาคมคาถาโอมพญาไฟ ก็จะปกป้องพวกเองทุกสถานการณ์
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ